สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับ คลิปนี้ทางช่องก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ สูตรนะครับ สูตรตัวเลขดับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ เพื่อให้ทาง FC นะครับได้ มีสูตรไปใช้นะครับ เป็นสูตรที่เดินดีเดิน ยาวนะครับ เพื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรจะได้ไม่สูญหายนะครับ ไม่หวงสูตรกันครับ สูตรได้มาส่งต่อได้มาส่งต่อครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ให้ด้วยใจครับไม่ได้ว่า จะมาขายส่งขายสูตรครับมีมาให้ก็ให้ไปครับเพื่อทุกคนจะได้ไปใช้เอาไปคำนวณเก่งๆแล้วก็ลงมาให้ทาง ช่องดูด้วยว่าคำนวณแล้วได้ตัวไหนตัวไหนนะครับก็เป็นแนวทางให้กับคนอื่นๆด้วย นะครับเริ่มที่ชุดแรกนะครับเลขดับหลักหน่วยล่างครับมาดูสูตรว่า มีกี่สูตรนะครับแต่ละสูตรได้ตัวเลขอะไร รับชมรับฟังด้านในเลยครับ มาเลยครับมาดูสูตรกันเลยครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของผลงานนะครับที่อุตส่าห์เอื้อเฟื้อสูตรมาให้ทางช่องนะครับได้นำมาเผยแพร่ให้กับ FC แฟนช่องได้ดูนะครับ ก็สูตรไม่ยากครับสูตรที่1นะครับก็ ใช้หลักหมื่นนะครับบวกด้วย3คงที่นะครับ ก็ดูนะครับหลักหมื่นบวก3คงที่นะครับ อย่างของ งวดนี้นะครับหลักหมื่นบวก3คงที่ก็5นะครับ5บวก3ก็ได้เท่ากับ8นะครับอันนี้ก็เป็น ผลลัพธ์หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็สูตรที่2นะครับใช้หลัก10บนบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ10บนคือ2หน่วยบนก็คือ5บวก10บวกหลักหน่วยล่างก็คือ0 2บวก5บวก0ก็ได้เท่ากับ7นะครับเนี่ยผลลัพธ์วันนี้เป็น ชุดตัวเลขดับหลักหน่วยล่างงวดนี้ก็มี7กับ8นะครับ7กับ8ไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับตามสูตรงวดที่ผ่านมาทำได้7กับ4นะครับก็7มา ที่หลัก10นะครับก็ถือว่าสูตรใช้ได้ครับสูตรเดินดียังไม่ผิดนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อครับงวดนี้ดับหลักหน่วยล่างไม่มี8กับ7ครับ มาดูกันต่อครับอีกสูตรหนึ่งครับเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ที่เขียน6กับ7นั่นก็คือสูตรที่6ที่7นะครับ แถวข้างบนก็จะเป็นเลข8เลข9อะไรนะครับ ก็จะไล่กันมีทั้งหมดอยู่8สูตรนะครับ ก็อย่าไปสนใจตรงนั้นครับสนใจที่ปากกาสีแดงนะครับที่เขาลากให้ไปแล้วก็เขียนว่าเป็นชุดตัวเลขอะไรนะครับ ก็ช่อง ปากกาสีน้ำเงินนะครับช่องแรกสูตรก็บอกว่าใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อย แล้วก็บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่4นะครับร้อยหน้าครั้งที่4ก็เป็น5บวก7บวก9 นะผลลัพธ์ก็คือ1 1ก็จะเป็นจุดตัวเลขดับหลักหน่วยล่างงวด1สิงหาคมนี้นะครับส่วนอีกสูตรนั้นก็ ง่ายๆเลยครับก็เอาใช้ตัวเลข หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับก็เป็นชุดตัวเลขดับหลักหน่วยล่างไปเลยก็ได้4นะครับหน่วยสูตรนี้2สูตรนี้ก็จะได้1กับ4เป็นชุดตัวเลข ดับหลักหน่วยล่างนะครับ1สิงหาคม สูตรง่ายๆครับแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปจดไว้ได้เลย มาดูสูตรถัดมานะครับสูตรนี้มีอยู่3สูตรนะครับ3สูตรเลยนะครับ1 2 3เนี่ยครับ ในช่อง ปากกาสีน้ำเงินนะครับ สูตรที่1ก็ไม่ยากครับใช้หลัก10บนบวก2คงที่นะครับงวดที่ผ่านมาก็10บนคือ2นะครับบวก2คงที่ก็เป็น4นะส่วนสูตรที่2ก็ใช้หลัก หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับก็อันเมื่อกี้นะครับก็คือ4ครับส่วนสูตรที่3ก็คือ ใช้หลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ มาบวกกันก็เนี่ย0กับ8บวกกันก็ได้เท่ากับ8นะครับก็สรุปหลักหน่วยล่าง3สูตรนี้ก็ได้4 4และก็8นะครับเป็นจุดตัวเลขดับหลักหน่วยล่าง ไม่ยากใช่ไหมครับเข้าใจนะครับหวังว่า FC ทุกคนคงเข้าใจสูตรง่ายๆครับ มาดูสูตรดับหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรสุดท้ายนะครับสูตรนี้นะครับ ที่จะให้ดูครับ ก็มีอยู่2สูตรนะครับสูตรที่1ก็คือใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับบวก8คงที่ นะครับหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งหนึ่งวันนี้ก็คือ1นะครับบวก8คงที่ก็ได้เท่ากับ9ส่วนสูตรที่2ก็คือใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1บวกด้วย5คงที่นะครับก็3บวก5ก็เป็น8นะครับก็งวดนี้ก็ได้หลักเลขดับหลักหน่วยล่าง8กับ9มาเพิ่มอีก ครับเนี่ยครับสูตรเดินดีครับเดินดีเดินยาวท่านผู้ชมนำไปใช้ได้ครับแต่ทุกสูตรนะครับไม่ได้การันตีนะครับต้องขอแจ้งเตือนไว้ก่อนสูตรทุกสูตรไม่ได้การันตีนะครับ อันนี้เป็นสูตรสถิตินะครับย้อนหลังที่ให้ดู ท่านผู้ชมจะนำไปใช้หรือไม่ก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมนะครับทางช่อง นำมาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็กด ไลค์ให้ด้วยครับกดไลค์กด นี่ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หาสูตรดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับสูตรจะได้ไม่ อยู่กับมือใครไปคนใดคนหนึ่งครับสูตรก็มีให้เผยแพร่ให้ดูแล้วครับ ใครชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาดูกันต่อครับหลังจากดู สูตรเลขดับหลักหน่วยล่างไปแล้วมาดูสูตรเลข ดับหลักสิบล่างกันบ้างครับ มีอะไร ให้ชมก็ มารับชมรับฟังด้านในเลยครับว่าสูตรอะไรเป็นยังไงสำหรับใครที่ยังสูตรหลักหน่วยยังไม่เข้าใจนะครับก็ดูทวนหลายๆรอบนะครับเพราะว่า ทางช่องก็ ไม่ได้ทำเป็น ตัวลูกศรอะไรให้ดูมากนะครับเพราะว่าอยู่ในสูตรมันก็มีอยู่แล้วถ้าท่านว่า ตัวหนังสือมันเล็กนะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปขยายดูนะครับมันจะเห็นนะเพราะว่าเขาเขียน ใส่สมุดเล่มเล็กซึ่งมันจะมีบรรทัดที่เล็กนะครับก็ต้องค่อยๆดูไปครับสูตรไม่ยากถ้าดูไม่ออกก็ฟังตามคำบรรยายที่ทางช่องบรรยายไปแล้วกันเพื่อไม่เสียเวลาครับมาดูสูตรดับหลักสิบล่างกันต่อ มาดูเลยนะครับสูตรเลขดับหลักสิบล่างครับ นี่ครับสองสูตรนี้นะครับในปากกาสีน้ำเงินนะครับ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับบวกกัน2ครั้ง นะครับก็วันนี้ก็หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2ก็คือ0นะครับ0บวก0ก็ได้0ครับเป็นเลขดับหลักสิบล่าง สูตรแรกส่วนสูตรถัดมาก็ใช้หลัก10กับหลักหน่วย เลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับก็ เป็น3บวก3นะครับแล้วก็บวก7ก็เท่ากับ13นะครับก็เอาตัวท้าย ของวันนี้ก็ได้เลขดับหลักสิบล่างก็คือ0กับ3นะครับ สูตรก็เนี่ยครับถ้าใครสงสัยในสูตรว่าเขาเขียนถูกหรือเปล่าท่านสามารถย้อนกลับไปคำนวณตามได้ตามที่เห็นเนี่ยนะครับทางช่องเห็นว่าสูตรเดินดีนะครับเลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ครับยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับ มาดูกันต่อครับอีกสูตรเลยครับดับหลักสิบล่าง หลักสูตรนี้ก็เดินดีครับเดินดีเดินยาวมาครับ มี2สูตรนะครับในช่องนี้นะครับปากกาสีน้ำเงินครับสูตรแรกครับใช้หลักแสน บวกหลัก ร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกหลัก หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับวันนี้ก็ได้เท่ากับ5บวก1แล้วก็บวก4นะครับก็เป็น10ก็คือเอาเลข0นะครับตัวสุดท้ายเป็นชุดตัวเลขดับหลักสิบล่าง ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็ใช้หลักร้อยนะครับ3หลักร้อย3ตัวท้ายนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ลบ1นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ลบ1วันนี้ก็คือ2 2ลบ1ก็คือ1ครับก็ เป็น ชุดตัวเลขดับหลักสิบล่างวันนี้นะครับตาม2สูตรนี้ก็คือ0กับ1 มาดูสูตรถัดมาอีกแล้วกันครับดับหลักสิบล่าง นะครับสูตรที่1ก็ เนี่ยครับ ใช้หลักพันนะครับ ใช้หลักพันบวกด้วย หลักหน่วย เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับก็หลักพันก็คือ6นะครับบวกด้วย หลักสิบ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับก็คือ2 6บวก2ก็เป็น8นะครับเป็นเลขดับหลักสิบล่าง วัน1 สิงหาคม ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ ใช้หลักสิบบนนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วย2คงที่ นะครับหลักสิบบนบวกกัน2ครั้งวันนี้ก็คือ2 2บวก2เป็น4แล้วก็บวก2คงที่นะครับก็เท่ากับ6ก็เป็นผลลัพธ์เลขดับหลักสิบล่าง2สูตรงวดนี้ก็คือ8กับ6นะครับไม่มาหลักสิบล่าง มาดูสูตรเลขดับหลักสิบล่างอีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับจะได้ชุดตัวเลขดับหลักสิบล่างอยู่3ตัวเลขนะครับ ถ้าชนกันก็อาจจะได้2ตัวเลขนะครับถ้าไม่ชนก็อาจจะได้3ตัวเลข สูตรแรกนะครับใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งนะครับ วันนี้ก็0บวก0ครับก็ได้0นะครับอันนี้เป็นชุดตัวเลขแรก ส่วนตัวเลขที่2ก็คือ ใช้ หลักร้อยนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่1นะครับร้อยท้ายครั้งที่1หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับก็คือ2นี่ครับ2 3 3นี่ครับก็คือใช้หลักร้อย ก็คือเอา2นะครับใช้2นี่เลยนะครับใช้2นี่เลยนะครับเป็นตัวแทนเลย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งแล้วก็อีกชุดตัวเลขหนึ่งก็คือใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย รางวัล3ตัวท้ายนะครับอันนั้นมันเป็นรางวัล3ตัว รางวัล3ตัวท้ายนะครับครั้งที่1บวกกับรางวัล3ตัวทั้งบวกกับหลักร้อย3ตัว ท้ายครั้งที่2นะครับก็คือ9บวก3นะครับก็เป็นผลลัพธ์2ก็เนี่ยครับตามสูตรนี้ก็จะได้ เลขดับหลักสิบล่างนะครับอีก2ตัวเลขก็คือ0ก็2 2นะครับ2มันชน2มันซ้ำนะครับก็ได้0กับ2นะครับ ท่านผู้ชมหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าตาม ปากกาสีแดงนะครับในสูตรก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าใครยังสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าคิดยังไง ก็สูตรง่ายๆครับลองนำไปใช้ดูครับ หวังว่า FC ทุกท่านคงพอใจในสูตรที่แจกไปในวันนี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับถ้าทางช่องมีสูตรเด็ดๆดีๆอะไรก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูครับได้ดูได้เอาไปใช้ครับไม่มีหวงครับสูตรเอาไปใช้ได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย ทีนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ